มาเรียนรู้และรู้จักอักษรควบกันต่อ วันนี้เป็นอักษรควบแท้ที่ควบตัวลอลิงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กลอง กลม กลัว คลุย คลุกคลิก คลาด คลอง คลาน คลื่น ปล่อย ปลา ปลอบ ผลัก เผลอ ผลาญ พลับ พลุก พลอย ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ